สวัสดีครับ นี่คือ New Balance RC42 นะครับรองเท้าที่ให้คำนิยามว่าเป็นรองเท้าแบบ low profile ความเข้าใจของผมก็คือเป็นรองเท้าที่แบบธรรมดานะครับ ที่ถูกออกแบบมาแบบมินิมอลมากๆ เรียบๆ ง่าย ๆ นะครับทรงรองเท้าแบบนี้ก็ต้องบอกว่าถูกใจสายคนที่เป็นเท้าปกติ แต่สำหรับคนที่หน้าเท้ากว้างก็ต้องบวกอย่างน้อยก็ครึ่งไซส์แล้วล่ะครับ ซึ่งผมก็ต้องบวกอย่างนั้นด้วยเช่นกันอ้าวกลับมาดูที่เจ้าตัวรองเท้านี้นะครับ RC42 นะครับ upper ของเขาเนี่ยประกอบไปด้วยวัสดุสองอย่างนะครับ คือในส่วนที่เป็นหนังนะครับ ผมเดาว่าเป็นหนังแท้นะ เพราะค่อนข้างนิ่มแล้วก็มีลายที่มันไม่ได้เป็น pattern นะครับ ก็น่าจะเป็นหนังแท้แล้วก็มีหนังกลับผสมนะครับ ตัวรหัสนี้นะครับเป็นรหัส RC42LA นะครับ ก็จะเป็นสีขาวดำเนาะนะครับในส่วนที่เป็นลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะย้อนยุคเลยนะครับ ก็จะเป็นผ้าที่เป็นผ้าแบบผ้าไนล่อนนะครับ ด้านนอกแล้วก็มีด้านในก็จะเป็นบุแบบฟองน้ำบางๆ แบบนี้เป็นรองเท้าสมัยก่อนเลยนะ insole เป็นแบบนี้นะครับนี่เขียนด้วยพิมพ์ด้วยคำว่า RC12 อย่างสวยงามนะครับ เป็น New Balance เป็นโฟมแบบโฟมมาตรฐานนะครับ โฟมนิ่มมาตรฐานแล้วมาดูเนื้องานกันหน่อยดีกว่า เนื้องานของเขาด้านในนะครับนะถ้าใครใช้ 530 อยู่ก็คือลายเดียวกันเลยนะครับ เป็นพื้นแบบ 530 นะครับนะมาดูกันต่อในส่วนที่เป็นผ้าที่บุด้านในในส่วนที่เป็นข้อเท้านะครับ ข้อเท้าในรหัสนี้นะครับเขาบุด้วยผ้าคอตตอนนะครับ ผ้าฝ้ายเนื้อนิ่มเลยนะ นิ่มดีมากๆนะครับ มาที่ midsole midsole เนี่ยในเว็บไซต์ของ newbalance.com นะครับ ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนว่ามันคืออะไรนะครับ แต่เท่าที่จับดูมันคือ EVA ปกติ แล้วก็ outsole ก็เป็นยางคล้ายๆยางดิบที่เป็นรองเท้าแบบพวกรองเท้าแบดมินตันนะครับนันยางอย่างเงี้ยนะครับหนึบหนึบมากนะครับ เป็นรองเท้าที่ใส่แล้วหนึบแบบสไตล์แบบนันยางเลยนะนี่ก็ใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ ในส่วนที่เป็นรองเท้าสไตล์นี้แน่นอนก็คือมันค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะครับ ตามรูปแบบของเขาที่เป็นแบบนี้นะ ด้วยความลักษณะของเขาที่เป็นแฟลตนะครับแบนเรียบค่อนข้างเรียบนะครับ เพราะฉะนั้นรองรับแรงที่เข้ามาสถานจากพื้นขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างรับรู้ได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ตัวที่รับส้นเท้าตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะรัดเข้ามาตรงเนี้ยจะไปชนที่ตรง เอ็นร้อยหวายนะครับ ด้านหลังพอดีนะครับ ก็ถ้าใส่ไปเรื่อยๆ น่าจะยืดหยุ่นได้นะครับผมใส่ทดลองไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ยังแข็งอยู่นะครับ แต่ภาพรวมก็คือใส่ดีเลย ถามว่าตัวเนี้ยกับเจ้า 480 นะ ผมชอบตัวนี้มากกว่า ตัวเนี้ยใส่แล้วนุ่มกว่านะครับ นุ่มหนึบกว่านะ โอเค ช่วงนี้ราคาดีด้วยนะ อยู่ในช็อปเนี่ยลดราคานะครับ จากป้ายอยู่ที่ 3,900 เนี่ย บางครั้งเราจะสามารถหาเจ้าคู่นี้ได้ในราคาราวๆลด 50% นะครับ ก็ลองไปดูว่ามันเหมาะสมกับเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับ New Balance RC42